สวัสดีครับ ผมมันพินครับกับ feelthai.blogspot.com นะครับ นี่ก็กำลัง นั่งรถนะครับ อยู่ข้างสนามบอลใน มอ ปัตตานีนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย เห็นต้นไม้ครึ้มเลยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นโซนบ้านพักอาจารย์ ด้านที่ อยู่ติดกับโรงเรียนสาธิตมอนะครับ ก็ เมื่อก่อนแถวนี้จะโล่งนะครับ โล่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ต้นไม้เยอะมากครึ้มมากครับ อันนี้ก็เลี้ยวครับ ก็ซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนสาธิตนะครับ ผมกำลังจะไปลานพระรูปครับ อันนี้ก็มาถึงแล้วครับ ตรงตึกอธิการนะครับ ลานพระรูปนะครับ ผมว่าตัวตรงตึกอธิการกับลานพระรูปตรงนี้จะเป็นบริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดนะครับ ก็ทุกอย่างก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นห้องหอประชุมด้วยนะครับ ลานพระรูปสมัยก่อนเนี่ย ก็ เป็นที่เดียว ที่มีไฟสว่างไสวนะ คนก็จะมานั่งคุยนั่ง อะไรกันเต็มไปหมดนะครับ มีดอกไม้ อันนี้เป็นดอกไม้ปลอมนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศเก่าๆไม่ใช่บรรยากาศใหม่นะ แต่ในความรู้สึกเก่าๆมาให้กับหลายคนที่เป็นศิษย์เก่าของที่นี่ทั้ง ศิษย์เก่ามอ แล้วก็ ศิษย์เก่าสาธิตนะครับ บริเวณรอบๆก็ยังเป็นสวนเหมือนเดิมนะครับ